เอ้ยฉัน <laughs> เป็นมาจินอุ้ยอุ้ยอุ้ยแอบละแอบละเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวมันเห็นแอบก่อน
กูเห็นนะ
เนอ Hello Chilino
มัน
but
มัน
bro
มันงานพก
ไอ้ยาโดนด่าหัวล้านเออน่ารอเลยคิบิเด
มึง
อุ้ยมงเก
มึงดูลิงถือปืนพกมึงดูลิงถือปืนพกนะเว้ยเยอะ
ไอ้ persona อันนี้พี่ชายจะฆ่าตัวตายหรือพี่ชายจะเปิด persona ครับเนี่ย
เพเพ เพโซนา
persona เอือ เฉินเฉินนั่งอยู่ริม เฉินโดนทิ้งว่ะรันกับยูคาริไม่มารับไอ้เหี้ย นั่งอยู่ริมตรงนี้เลย
มา
เที่ยวโลกมนุษย์เราแบบลืมเอาเก็บไปด้วย
ดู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  สาบูละอ้าว
อ้าว
ความเร็วไม่มีอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเออเออ
เฮ้ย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 
ตามเอาเปล่า ปี๊บปี๊บใส่หน้ามันปี๊บปี๊บใส่หน้ามัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับมานี่กลับมานี่ กลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่
มันไปแล้วคนไวเลย
โอ้ยไม่ยอมไม่ยอมพี่ชายคิดว่าตัวเองเร็วมากพี่ชายไม่รู้ซะแล้วว่ารถผมอะสีแดงแรงสามเท่า
ไปไหนของมันวะน่ะ จริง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  เออ อะ
สาพีไร โอ้โห โอ้โหโอ้เกือบล่วง พระอาทิตย์ก็สวยดีเนี่ยโค้ช เอาเมน โอ้ยโอ้ย โอ้ยพี่ชายโอ้ย เชี่ยเชี่ยโอ้ยโอ้ยเด็กกรีดแล้วเด็กกรีดแล้วเหี้ย
เปิด
เหี้ยโอ้ยโคตรโหดโคตรโหดเลยเหี้ย
เปิด เออมึง
ไอ้เหี้ยตัวโคตรใหญ่เลย
อุ้ย
เหี้ย big fan big fan
มีแฟนมีแฟน
What the fuck?
เอาโดนตอกไอ้เหี้ยโอ้ย ไอ้ ghost ghost ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้ big fan เฮ้ย ghost ไอ้เหี้ย
เอ้ย
ไอ้ออกมา ออกมาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไข่มากวะเนี่ย
ไอออม